แรงได้ครับ นี่ครับ มันในของกองเลย ครับ ช่วงนี้พบกับช่อง biw ba นะครับ วันนี้เราจะพามาดู125นะครับตลอครับ สุดจริงครับคันนี้ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับ125ตลอครับ รถของพี่โอ๊ตนะครับ พี่โอ๊ตให้มารีวิวให้นะครับ ดูนะครับ ดูรอบๆครับ อะไหล่แท้ทั้งคันครับคันนี้ ดูนะครับ รีวิวอะไรเลยครับ ฐานดำครับ ปั๊มฐานดำ ไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้ครับ ไม่ได้ถามครับ ฝาปิดครับ โอ้ฝนตกนิดนึงครับ มีสาย ปั๊มปักข้างครับ ล้อ อาร์กอนนะครับ ดูครับ สุดจริงครับ ดูน็อตครับ น็อตแข็งเครื่องครับ เก็บหมดทุกจุดครับวันนี้ เก็บหมดครับ คันนี้ มีคาดมือครับคันนี้ จริงครับน็อตแข็งเครื่องครับ ขาตั้งครับคันเกียร์ครับ ไล่หมดครับน็อตหน้าคมนะครับทั้งคันเลย ดูครับบริเวณรอบๆครับก็จะมีเบาะเอกนาทอง มีชุด สีนะครับ โชค นี่ก็นาคมครับโอ้เยอะเกินครับ นี่ก็นาคมครับ นาคมนาคมหมดครับ ตอนหลังก็อาก้อนครับ เก็บหมดทุกจุดครับ มีท่อหนูครับหนึ่งลำ ท่อหนูลำลูกกา คองูเหลือมครับคอมาเริ่มเทิมครับ นี่ก็ไล่นะครับ ดอนนาคมครับทุกจุดครับ นี่ก็ไล่ครับข้างล่างครับ นาคมหมดครับ ที่พักเท้าก็นาคมนะครับ ครับ ดูรวมๆนะครับ บูทก็นาคมนะครับ ครับ ให้พี่ๆตีราคานะครับ ไม่รู้ว่ากี่บาทครับ อาจจะเยอะอยู่ครับ ชุดสีสุดมากครับ นะครับ เดิมๆครับเดิมๆคันนี้พี่เขาว่าเดิมๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ ครับตรงรุ่นครับ นี่ครับโชค ว่าก่อนนะครับ ยางอะไรก็ไม่รู้ครับ สุดจริงครับสุดจริงครับ มึงอย่าตื่นเต้นนะครับ <laughs> ดูรวมครับ สุดไม่สุดครับ อะไรแท้ทั้งคันครับ สุดจริงสุดจริง ใครอยากทำรถครับติดต่อ พี่โอ๊ตได้นะครับสามแยกมีชัยนะครับ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรนะครับ ก็มีเท่านี้แหละครับ ที่มารีวิวให้ดูครับ หางปลานะคมครับโอ้สุดจริงครับ นี่ครับ น็อตกันตกก็นะคมนะครับ สองข้างครับ น็อตเฟรมครับทุกจุดเลยครับน็อตเฟรม เงียบเกินครับ ดูหน้าไหมครับ ไล่เก็บหมดครับ อุดปลายแฮนด์ก็นาคมนะครับ ดูครับ ก็ ผมจะมา ฟังเสียงท่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะฟังเสียงท่อก็ขอกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับเชื่อ คืออะไร ฟังเสียงท่อนะครับท่อนูครับผ่าหมกเงียบครับ แรงได้ครับ นี่ครับ ผมไม่ได้หันกล้องเลย ผมก็ขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ125ตลอดครับ ขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับฝนตกแล้วครับบ๊ายบาย